สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน AIS 5G Esports U-Series Thailand Championship 2024 นะครับ วันนี้อยู่กับผม Lastcrosser และคุณอดัม
ครับผม
เราทำหน้าที่บรรยายการแข่งขันในวันนี้ตลอดทั้ง 4 คู่นะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนใดก่อนจะไปพูดถึงการแข่งขันกันเนี่ย
อืม
ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราเลย
ถูกต้องนะครับผมเจ้าแรกก็คือ Red Bull นั่นเองนะครับ
นี่
Red Bull Soda Energy Drink นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าอร่อยซ่าสดชื่นยาวๆกันไปด้วยกัน หอมกลิ่นผลไม้นะครับ เอาไว้boost energy กับสำหรับทุกคนได้เลยนะครับ โดยมี 3 รสชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น Red Bull Berry Black Currant
ตัวนี้ตัวที่ผมถืออยู่นี่
ใช่ ถูกต้องนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Apple องุ่น Shine Muscat นะครับผม
ใช่ก็จะมีอยู่ตรงหน้าจอคุณผู้ชมเลยจะเห็นอยู่นะครับ
ใช่ ถูกต้องนะครับ ตัวสุดท้ายที่ผมถืออยู่คือเกรปฟรุตผสมกับสับปะรดนั่นเองนะครับผมหอมซ่าสดชื่น ไม่มีน้ำตาลดื่มได้สบาย
แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของมาม่าครับนะครับ นี่มาม่าครับ
ครับ
อร่อยทุกครับนะครับ สะดวกและอร่อยง่ายๆเพียงแค่3นาทีคีมาเศษตรงนี้ก็จะขออนุญาตบอกว่าเป็นมาม่าครับที่
อืม ครับ
สามารถรับประทานได้ง่ายมากๆ อันนี้เป็นโจ๊กครับรสมาม่าหมูสับนะครับ
อา รส
ถ้าเกิดว่าปกติคุณทานมาม่าอยู่แล้วเนี่ย
ใช่
เป็นตัวของมาม่ามารับประทานตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบโจ๊ก ซึ่งจะเป็นรูปแบบที่ทานง่ายกว่าปกติสักหน่อย
ใช่ ก็ต้มแค่ 2 นาทีสำหรับตัวนี้นะครับผม ก็รสชาติคล้ายกับตัวมาม่าที่เราเคยกินไป แต่แค่อยู่ในรูปแบบโจ๊กนั่นเองนะครับผม ใส่กาน้ำร้อนนิดหนึ่งก็กินได้เลยสำหรับตัวนี้นะครับผมนะใครที่อยากกินระหว่างที่เราดูภาคแข่งนะ ก็ตรงนี้ได้เลย
ใช่ รับประทานง่ายด้วย 3 นาทีเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ ถูกต้องครับ สุดท้ายก็คือตัวของ Tros นะครับผม Tros Roll On นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับดีมาก ๆ เลย ซึ่งมีหลายกลิ่นด้วยเช่นกัน Tros Pro Roll On ไม่ใช่แค่ปกป้อง แต่ปลดล็อกความมั่นใจอย่างแท้จริงนะครับแล้วกลิ่นกายได้ถึง
ครับ
72 ชั่วโมงด้วยเช่นกัน ตัวนี้เลย
ครับผมและนี่คือผู้สนับสนุนของพวกเรานะครับในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ครับ
ครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันกันต่อครับคุณผู้ชมหลังจากจบคู่แรกไปแล้วด้วยสกอร์ 2-0 นะครับโดยที่เป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ครับ ใช
เข้าสู่รอบต่อไปด้วยสกอร์
่
2-0 แต่ว่ายังมีคู่การแข่งขันให้เราได้รับชมในวันนี้เนี่ยอีกถึง
อืม
3 คู่
ถูกต้องเลยนะครับ Best of 3 แบบ Global Ban จัดหนักจัดเต็มกันเลยนะครับ คู่ถัดมาคือ kmutt หรือว่า kmutt พระจอมเกล้าธนบุรีนั่นเองนะครับ ที่หลายคนรู้จักกันนะครับ เจอกับ E-Tech นะครับ E-Tech นี่ถ้าเรารู้จักกันมาอย่างยาวนานเป็นทีมที่เป็นหนึ่งเต็งเนาะแข่งขันมานานมากๆแล้วหลายซีซั่นแล้วช่วงปีที่ผ่านมาก็แข่งเหมือนกันเนาะรวมถึงเรียกว่าหลายๆทัวร์นาเมนต์เราก็จะเห็น E-Tech เนี่ยวนเวียนอยู่ตลอดโดยใช้ชื่อทีม E-Tech นะครับ ดังนั้นทีมนี้เป็นทีมที่น่าจับตามองมากเนาะผมมองว่า kmutt เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีฟอร์มอะไรไงบ้างเป็นมอที่ผมเคยอยู่เนี่ยเท้าความก่อนนะครับ
แต่คุณจบแล้ว
จบมาแล้วได้พักใหญ่ๆแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ไม่รู้แล้วว่านักแข่งเป็นยังไงบ้างเนาะวันนี้เรารู้กันนะผม kmutt ครับปะทะกับ E-Tech กันเอง
ครับ
โอ้
ก็เป็นตัวของ Enzo Rome
อืม
แต่พอโดนแบนพวก carry ที่เป็นประเภท Burst Damage หรือ All In ไปหมดอย่างเงี้ย มันกลายเป็น Enzo ควงมาเนี่ย damage ไม่พอนะเนี่ย
damage ขาดมากนะ
ใช่ ค่อนข้างขาดโคตรๆเลยครับ
ครับ
คือ ควงมาเสร็จแล้วแบบเอลสูถือ snipe
ยังไงต่อดี ยิงแค่ตัวเดียวด้วยนะ <laughs> เออ
<laughs> แล้วอะไร ควงมาแล้วยังไงต่อ ควงมาแล้วถ้าควงมาแล้วลงไม่ถูกที่ยิงไม่โดนเนี่ยกลายเป็นเอลสูทำอะไรไม่ได้เลย
อืม <laughs>
เนี่ยไม่รวมอีกนิดที่เป็น skill shot เหมือนกัน แล้วคีล่าเนี่ยต้อง follow up คือปกติคีล่าจะล้วง
อืม
ถ้าคุณควงมาแล้วคีล่าล้วงไปแล้ว แล้วคีล่าก็จะช่วยตีไม่ได้
แต่มี skill หมดไง
ใช่ สุดท้าย last pick เป็นเอาอีกครับก็คือ
ครับ
comp เนี่ยเหมือนที่พูดไปตอนเห็น 2 ตัวแรกเป๊ะๆเลย ก็คือเอาเอาอีมานะครับ
อืม <laughs>
มีตัวของ offlane ที่เป็นตัว
อา
damage fighter แล้วก็มีโตโร่มาเติมในการทำลายป้อมช่วงต้น
ครับ อืม
ส่วน kmutt เนี่ย ผมว่าค่อนข้างโดน E-Tech บีบ draft นะ
อืม
คือ carry ที่ควรจะต้องเป็นตัวเล่นกับเอนโซที่เป็นตัวต้นเกมด้วยอย่างเฟนิกหายไปไฮยาเตะที่เป็นตัว
หายไปหมด
burst หายไป
อืม
แล้วมาจบที่ตัวของเอลสุมันเลยเล่นยากมาก ๆ เลยกับเรื่องของการ pick off รวมถึงแต่ละตัวที่ pick off มาเนี่ยเลียนาโดดหนียีน่าหนีเอาอีหนี
อืม
คุณควงใครมาก็ไม่มีใครตายในเกมนี้ตอนนี้
Mobility มันเยอะมากอะ E-Tech ที่ draft มานะครับ
ครับ แล้วก็ตัวของวาไฮเองคงไม่ได้อยู่ให้ดึงอยู่แล้ว แต่ถ้าดึงโดนก็เกมพลิกนะ
<laughs>
แต่มันค่อนข้างดึงยากครับ
ครับ
ไปในอีกแง่หนึ่งก็คือผมคิดว่ามีสลิมที่เป็น choice ที่โอเคนะ
อืมครับ
เขาเลือกที่จะเล่นเอลสูมากกว่า แต่ในใจผมมีอีกตัวหนึ่งก็คือสลิม เพราะว่าถ้าเกิดว่าหยิบสลิมมา
อืม
pick นี้เนี่ยหนึ่งเลยคือสลิมโดดหนีเอาอีได้
อืม
สลิมสามารถโดดหนีลีเลน่าได้แล้วสลิมเองก็สามารถจ่าย
อา
CC เพื่อ combo กับการเล่นของเอนโซ
ครับ
ทุกอย่างมันดูค่อนข้างลงล็อก รวมถึงสังหารโตโร่ได้ง่ายด้วยนะเพราะว่าสลิมเป็นตัวพังแทงธรรมชาตินะฮะ
ครับ ลิกเตอร์เจอกับยีน่านี่ skill play match up นะ แล้วก็คลออ้อมมาแต่ไกลครับ ดักอยากกระไดเจอคนที่ล้ำอยู่แต่ว่ามีคนค้ำเหมือนกัน
ด้วยความเป็นลิกเตอร์ครับ โคตรอึดนะฮะ เก็บฮิวเลือดเด้งกลับมาครึ่งหลอดเลยนะ
อืม
แล้วยีน่านี่คือเล่นสบายเลยครับ ได้ lane priority
ครับ
แล้วได้ invade ป่าด้วยนะ เอาอีโหนมา invade ป่าตรงนี้ แล้ววางไฮตีฝั่งป่าตัวเอง นั่นหมายความว่าฝั่ง E-Tech เนี่ยได้ทั้งสองฝั่ง
ใช่ครับ
Object ตัวนี้เนี่ย
ลงไปมังกรครับเขาลงมาเร็วกว่านะริกเตอร์ค่อนข้างช้าพอสมควรนะ มีโอกาสที่เขาจะ call ได้ก่อนนะเพอริกเตอร์เนี่ยกว่าจะมาสมทบอาจจะตายไปแล้วก็ได้ครับมังกร แล้วก็คอมาจะเปิดมาครับผมแล้วงัดมาตอนจังหวะแรกก็แชร์มาหลบมุมค่อนข้างสวยผมแล้วไล่ทางฝั่งตรงข้ามออกไปได้ฮะ ริกเตอร์โดนไทยทางฝั่งของยีน่าจัดเม็ดมาโดนก็จริงครับแต่เขาถอยมาได้อยู่ดีแล้วไก่เกรดพาทัวร์โลพอสมควรครับทำให้ต้องถอยมาก่อน E-Tech ครับคองตั้งแต่ค่อนข้างเยอะแล้วมีคนกำลังฉุยฉาอยู่ต้องจ่ายไทยก็เมสออกมาก่อนยกลอยได้ถึง2ตัวด้วยกันแล้วเรียบร้อยครับโตโร่เก็บคิวไม่ได้ต้องยอมปล่อยมังกรตัวนี้นะทางฝั่งของ kmutt
Abyssal Dragon ครับ เป็นฝั่งของ E-Tech ที่ เก็บไปได้นะครับ
ครับ
และน่าจะจะล่วงปะเนี่ยหรือยีน่าจะพลาดเองโดนยิง auto อีกทีแต่ไม่ตาย
ไม่ตาย
และดิสเกตก็ไม่ตายครับ โอ้โหเลือดเหลือไม่ถึง10นะสอนเมื่อกี้สุดท้ายไปโดนร่ายมาแต่ว่าเป็นการร่ายที่อันตรายมาก
อู้
เพราะว่าแลกกับชีวิตตัวเองไปครับ
โอ้โหกล้องตกครับ ยอมฉาย flicker มาเพื่อ Rain of Fire ไม่รู้ว่าจะดุไปไหนครับเหมือนกลัวเสียเปล่าเนาะ โอ้แล้วจัดเมนโดนมาแต่ดึงโตโร่คิดดีๆครับผมดึงตัวนี้ตัวนี้มันเหนียวเนื้อวัวตัวนี้มันเลี้ยงมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะมันเครียดเหนียวเหลือเกินไม่มีใครเบิร์ดใครตายโฮลี่เอมเบอร์มากันแล้วแต่ครับผม จบแล้วฮะ
ก็เป็นภาพอย่างที่ คิดไว้ระดับหนึ่งนะ เพราะว่าดึงตัวไหนไม่ได้เลยจริงๆเกมนี้สาเหตุที่เราเห็นเขาดึงโตโร่อะไม่ใช่ว่าเขาต้องการจะดึงโตโร่นะ มันไม่มีตัวอื่นให้ดึงและโตโร่ก็เดินมาให้ดึงด้วยแบบดึงไปเลยจะได้ไปยกได้สวยๆหรือว่าถ้าเกิดว่าจะดึงเพื่อนก็คือโตโร่ก็ยืนบังอะ
ใช่
เพื่อจะให้ตัวเองเป็นคนที่รับอยู่คนเดียวเท่านั้นครับ
อาแขนรับอะ
หายไปก็จะเป็นทางด้านของ Dark Slayer เนี่ยที่เป็นเป้าหมาย
โอ้โหยกลอยมาจังหวะแรกอาร์ติออฟจาก็จริงครับริกเตอร์พยายามจะค้ำอยู่แต่ว่าตัวเองโดนรุมอย่างแน่นอนครับ1-4แบบนี้ถอยดีกว่า เดี๋ยวทีเอเปิดมาแล้วผมแต่ว่าทำอะไรไม่ได้แล้วครับทางฝั่งของริกเตอร์
เรียบร้อย Dark Slayer ครับเป็นของ E-Tech ไปได้ object ทุกอย่างเลยครับได้ป้อมได้มังกรแล้วก็ได้ Dark
เอลสู่เกมนี้เล่นยากมากครับด้านบนโดนอีกครั้งหนึ่ง
แล้ว
แต่ดีครับผมที่เขาหลุดออกมาได้แบบง่ายๆฮะ ไม่งั้นมีงานได้ต่อนอนไก่เกรดพาทัวร์ควงกระบองรอไว้อยู่มีจัดเมนไว้แต่ว่าควงโดนวัวเลยเขาว่าถอยดีกว่าแต่ตอนนี้คอมโบไฟมาบอกเลยเขาว่ายังไงก็ไม่ไหวเพราะเป็น1 รุม 4ไก่เกรดพาทัวร์โดนทัวร์ไปถึงบ้านเลย
Triple kill จากยีน่าฮะป้อมบนพังทันที และมีโอกาสที่จะไปต่อด้วยนะครับ หายไป 3 คนจากการเอาอินทุกคนเข้าพร้อมกันจังหวะสวยงามมากๆแล้วมีคนไม่ยอมกลับ มีคนไม่ยอมกลับรถจ่าย flicker ถอยออกไปก่อนเลย แต่ยังโดน
โอ้โห
burst damage ตามหลังไป และเซลวันการ์ดมาพอดีคีล่าจะเข้ามา burst ไฟ ไม่น่าใช่เรื่องที่ดีคีล่าเข้ามาแล้วต้องถอยออกแบบทันที
โอ้โหแต่ว่าจีนซาเวจครับยังคงที่จะดึงไว้อยู่ อุ้ยต้องถอยมาก่อนครับไม่งั้นตัวเองโดน burst อาจจะตายได้ครับ ซีมีน่าฮะค้ำเพื่อนเรียกว่าค้ำแบบค้ำจริงๆอ่ะ บังกระสุนบังทุกอย่างกับเพื่อนหมดเลย5 ทีเงินห่างกัน 4,000 แล้วครับ
4,000 เลยนะ เยอะมากเลยครับ E-Tech เล่น comp นี่ต้นเกมมันต้อง snowball แล้วก็ทำได้เหมือนภาพ KU เกมก่อนหน้าเลยก็คือตอนนี้เงินมันนำละ แล้วก็ใช้เงินเนี้ยในการ claim objective กับเคลมป้อมออกไปเรื่อยๆ และดึงมาโดนต้องกดจ่าย Dragon Chant หนีออกไปแล้วกำลังจะโดน hook กลับมาทางด้านของยีน่า dash ออกได้แบบไม่ยากเย็นครับตัวของเรียนา cover กลางอยู่แล้วมังกรตัวนี้ถูกเปิดโดยฝั่งของ E-Tech
อาจจะกล้าเข้าครับเพราะว่าโดนเบอร์ชิลีอาจจะตายได้พยายามจะเฟดดิ้งแฟนทอมเข้ามาอยู่ครับแต่ว่าค่อนข้างลึกพอสมควรแต่ว่าเข้ามาแบบนี้ ไม่ได้อะไรกลับไปครับต้องถอยออกมาก่อน แล้วนี่ครับ เซวดีซาเวด ได้ตัวของ tower มาแล้ว ความเป็นโวไฮครับมันไถเร็วด้วยต้นเกม
โหนไปทีแต่แล้วก็แชนอีกรอบครับพยายามจะเอาป้อมกลางนี้ให้ได้แล้วดึงกลับมาก่อนหนึ่งทีโตโร่รอจังหวะง้างมาแล้วผลักโดนไป2ตัวยกน้องอัพสวยแต่เลน่าเหมือนจะมุมไม่ดีเท่าไหร่กำลังโดนไล่เก็บจากด้านของริกเตอร์สุดท้ายริกเตอร์เป็นคนที่เก็บ kill ไปได้แต่มีคนมา trade คืนเหมือนกันแลกกันไป1-1ครับและเป็นด้านของเวลไฮที่เก็บนี่ยังไม่รวมว่าเป็นป้อมของฝั่ง
โอ้
E-Tech ด้วยนะครับนี่คือ4 tower ที่พังลงไปแล้ว
อ้าวเปิดตอนทียีน่าเจอกับตัวของกอตเตอร์ซูซันโอ้ยฟิกเกอร์มาฟูมูลไปถอยยาวๆครับ
อุ้ยฟิก เกือบตายครับเมื่อกี้
เกือบจะร่วงเกือบจะไม่รอดครับ ทีมีน่าเล่นโตโร่คุ้มมากคอเรียมเบอร์เรนไฟจ่ายออกมาคำด้านหน้าอยู่ เซลทีซาเวทไม่สนใจใครครับตัวเอง damage เยอะอยู่แล้วแต่ว่ามีตัวแทงที่หนามากๆคำด้านหน้าด้วย ใครก็ลงไม่ถึงนะ
แยกดันแล้วนะฮะ โดยที่ 4 คนที่เหลือเหมือนจะ hover ในบริเวณของ Dark Slayer และถ้าเขาได้ Dark ตอนนี้อีกไม่เกิน 30 วินาที Dark อีกตัวจะเกิด เขาจะมีสิทธิ์เล่น Dark Slayer แบบ 3-4 wave ติดกัน
ครับ
เวลาสังหาร1ทีมันออก 2 wave ใช่ไหม
ใช่
พอหมดปุ๊บ 8 นาทีครึ่งตีอีกตัว ก็จะได้ 4 wave เลยแล้วได้ตัวของ Dark Slayer มาปล่อยในเลนอีก
ถูกต้อง โอ้โหแล้วพยายามจะ set up wave ครับ E-Tech set up ดุดันมากครับข้างล่างเซตไว้แล้วเหลือแค่ข้างบนที่รอ wave ชนอยู่ ตอนนี้จะมีกลางกับล่างครับที่ priority หลักๆเลยที่ E-Tech ทำได้ครับ โอ้โหดึงโดนวัวเอาดึงมาลุมบอกเลยครับว่าหวานเจี๊ยบใส่ skill กับวัวไปหมดแล้วยกร้อยได้ถึง3ตัว4ตัวโดน burst ไปชุดเดียวแรงเหลือเกินเดี๋ยวโบฟักฟอร์มเข้ามาป่าไปหนึ่งทีเก็บได้เยอะมากเหลือเกินทางฝั่งของยีน่ายังคงฟรีใน fight อยู่
จะเอาอีกกำลังมาเอาอีกโหนรอบที่หนึ่งเอาอีก ไม่เล่น
ครับเพลง เนี่ยได้เอนโซมาแต่เอนโซทำอะไรไม่ได้เลยครับบอกเลยเขานิ่งแล้วปาดเข้ามา burst ชุดเดียวหายไปทันทีตัว AD carry พร้อมกับตัวของเมจอีกตัวก็หายเช่นกันครับเป็น ultimate ของเซเว่นทีนซาเวไปแล้วแล้วก็คอมาอีกครั้งหนึ่งถึงหน้าบ้านทันที
แล้วตัวของ ป้อมกลางนี้จะปล่อยเลยไหมครับจะสู้ยังไงเอนโซยังไม่ได้ดึงใครเลยเกมเลี้ยวโหนก็ไปก่อนเลยเอาอีกตัดสินใจจะดึงจังหวะไว้ให้แล้วรุม1-5แล้วจะเคลียร์ creep และเคลียร์ได้ไหมและเคลียร์ได้จริงครับแต่ว่าแลกชีวิตตัวเองไปแล้ว wave บนมันมา wave กลางมันไปแล้วก็น่าจะจบเกมภาพนี้ไม่มีพลิกแล้วนี่คือ ace ของ E-Tech และนี่คือ Nexus ของ E-Tech ด้วยเหมือนกันขึ้นนำไปก่อน 1-0 ในเกมนี้ครับ
นำไปอย่างรวดเร็วครับกับทีมเขาที่เขาดับมาต้นเกมลีน่าโตโร่พร้อมกับตัวของบอลไฮเล่น3คน trio ได้ดีมากๆ
ก็คือ comp แบบเน้นปิดเกมไวแล้วปิดเกมตามเวลาตัวเอง เล่น ตั้งแต่ช่วง 3-4 นาทีแรกแล้วไปพลิกจริงๆก็คือตอนที่ยีน่าเริ่มเข้า fight แล้วพอยีน่าเกิดปุ๊บคราวนี้ทีมเล่นง่ายมากสิ่งที่ยีน่าทำในเกมนี้อาจจะไม่ใช่การเล่น fight ตรงๆมากนะแต่ว่าไปเล่นเลนข้างแล้วไม่มีใคร 1-1 กับยีน่าได้แล้วบอลไฮมีหน้าที่ในการจ่าย
ครับ
damage ใส่ tower อย่างเดียวเกมนี้นี่คือ tower อยู่แบบถ้าเจอหน้าวอลไฮไม่เกิน10วิพังไม่เกิน5วิพังตลอด505ไม่ตายเลยแม้แต่ตัวเดียวเกมนี้ไม่โดนล้วงเลยและอย่างที่บอกไปว่าการหยิบเอนโซในเกมที่ฝั่งตรงข้ามมีแต่ตัว mobility เนี่ย เล่นยากจริง
ไม่ได้ใช้เลยครับ
เกมนี้ไม่ได้ดึงสักรอบเลยนะที่ดึงแล้วได้ค่าแบบฟรีๆอ่ะ
ก็มีครั้งสุดท้ายก่อนที่จะจบ
ไม่นับแล้วกันอันนั้นมันไม่มีผลกับเกมละ
<laughs> เออ